รถใหญ่น่ากลัวจังเลยเนี่ยรถใหญ่จังเนี่ย ดูรถใหญ่จน รถใหญ่จนเออรถใหญ่น่ากลัวนะ อ่ะรถใหญ่น่ากลัวนะ ไปไปไป ไปมานี่นะ ไปไปมานี่นะ ไปไปมานี่นะ ไปอ่ะขากลับบ้าน อ่ะขากลับบ้านเฮ้ย เอ้ย เอ้ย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 อ่ะวิ่งออกกำลังกายหน่อยสิ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบวิ่ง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  วิ่ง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  หนึ่งสองสามสี่ มามามา